มาครับ <coughs> สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้พามา ล่ออีเห็นครับล่าอีเห็น ครับ ก็ ลอยกินเมื่อคืนครับ สดๆเลยครับ นี่คือกับดักเป็น แร้วครับ แร้วหลุม ซึ่งก็ จะมีสายอยู่สองเส้นครับ เป็นสายแยกครับ เส้นหนึ่งเป็นเชือกธรรมดาครับ อีกเส้นหนึ่งที่ใช้ทำบ่วงจะเป็น ลวดสลิงครับ เนี่ยครับ ลอยกินสดๆเลยครับ เราจะแยกกันครับระหว่างสองเส้นครับ สายหนึ่งเป็นสายที่ เหมือนกับ ตัวนี้ครับ เป็นตัวนี้จะเป็นรองไว้สำหรับ อีเห็นเข้ามาเหยียบครับเวลามันเข้ากินกล้วย ครับตัวนี้เป็นลวดสลิงเส้นเล็กครับ ซึ่งจะใช้ทำบ่วงครับ นี่คือวิธีการครับ นี่คือ เป็นลวดสลิงครับเส้นเล็กมาก ตรงนี้ต้องมีช่องว่างไว้หน่อยนะครับเพื่อ ให้ไม้ที่เราใช้ขัดไว้ครับ มันจะได้ขึ้นมาตรงนั้น เนี่ยครับคงประมาณนี้ครับ ก็ต่อไปก็ลุ้นอย่างเดียวครับ ครับก็พรุ่งนี้ครับก็จะพาทุกคนมา ดูกันว่าผลมันจะเป็นยังไงครับ ครับ <coughs> เช้านี้ก็ มา ดูครับ ไม่โดนครับ มันมีเหตุผลอยู่สองอย่างครับ อาจจะมาแต่ มันมีสิ่งปกติผิดปกติครับมันเลยไม่เข้ากินกับ มัน เว้นคืนมาครับ ครับ ก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับ ครับ ก็ใครจะ พวกเราใครที่จะทดลองก็ได้นะครับ โดยการใช้กล้วย ล่อไว้ครับ ประมาณคืนสองคืนครับมันก็จะมากินครับ แล้วก็ใครจะดักแบบไหนก็หาวิธีกันครับ ก็ผมได้ทำได้ให้เห็นวิธีการดักที่ผมทำแล้วครับ ในตอนต้นของคลิปครับ ครับ ก็คงต้องเก็บไว้ก่อนครับ ตอนเย็นค่อยมา ขัด หรือมา ดักใหม่ครับ เพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้เดี๋ยว คันมันจะล้าครับ ครับ คงจะปล่อยก่อนครับ ก็ตอนเย็นค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ